เราไม่ทิ้งกันช่วยอาชีพเก็บตกให้ 5,000 เพิ่มกลุ่มไหนบ้างคนได้รับสิทธิ์รับ 10,000 บาท 5 พ.ค.กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร วันนี้กระผมมีความคืบหน้า กรณี ไม่อยู่ในกลุ่มอาชีพรับเงินเยียวยา มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับชมและรับฟังข่าวกันเลยครับ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ช่วยกลุ่มคนตกหล่นให้ 5,000 เพิ่ม เก็บตกกลุ่มอาชีพเช่นลิเกลำตัดนักกีฬานักมวย กลุ่มเปราะบางส่วนคนได้รับสิทธิ์รอรับ 10,000 บาท 5 พ.ค.เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ความคืบหน้ากรณีไม่อยู่ในกลุ่มอาชีพรับเงินเยียวยาโควิด -19 นายประสงค์ภูลธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผย ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือคณะกรรมการเยียวยา ปลัด10กระทรวง เห็นชอบแนวทางช่วยเหลือเพิ่มเติม ผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนที่ตกหล่น กลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรม และบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขมานำเสนอก่อนกลางเดือนพฤษภาคม สำหรับกลุ่มเปราะบางกระทรวงวัฒน พัฒนาสังคมและมนุษย์หรือพม.เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคน วงเงิน 39,000 ล้านบาท ทั้งเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการและคนไร้บ้าน ในกลุ่มเก็บตกจะไม่ได้รับ การช่วยเหลือคือ กลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินจากรัฐ ขายของออนไลน์ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพ และนักศึกษาจบใหม่เพราะ ขณะนี้มีตำแหน่งรอรับกว่า 100,000 ตำแหน่ง อยากให้ไปทำงานมากกว่า กลุ่มเปราะบางก่อนหน้านี้ครม.เพิ่มเงินให้คนพิการ 2 ล้านคน เป็น 1,000 บาทจากเดิม 800 บาท ต่อเดือนขณะที่กลุ่มอื่น เตรียมขออนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติมอาทิ ผู้สูงอายุอาจได้เพิ่มจากเดือนละ 600 เป็น 800 บาท ส่วนคนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็ก แม่ลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก กลุ่มนี้ จะไม่ได้ถึงเดือนละ 5,000 บาทเท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกร เพราะไม่ใช่ผู้สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระ ส่วนกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลำตัด กระทรวงวัฒนธรรม จะไปรวบรวมมารวมถึงบุคลากร ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา อาทิ นักกีฬานักมวย ในสองกลุ่มนี้จะช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระ เดือนละ 5,000 บาท 3 เดือน ต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนหรือยัง หากยังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 10.6 ล้านคนนั้น แบ่งเป็นอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จำนวน 920,000 คน เกษตรกร 6 ล้านคน นักเรียนนักศึกษา 700,000 คน และค้าขายออนไลน์ 400,000 คน ซึ่งในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ส่วนกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กแต่ถูกระบุว่าไม่เป็นผู้ประกอบการ ก็ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามาและจะคืนสิทธิ์ให้ภายหลัง โดยเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียน ขอรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับผู้ ได้แจ้งว่ารับสิทธิ์แล้วกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา ควบ2 เดือนคือรอบเดือนเมษายนและพฤษภาคม ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ทั้งนี้ จะเริ่มโอนเงินเยียวยาในวันที่ 5 พฤษภาคม ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้ามาตรการเยียวยากลุ่มผู้ตกหล่น และกลุ่มเปราะบาง ที่กระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร นำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้อง และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตรทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ